เราเป็นใคร เราเป็นคริสเตียน เราอยากจะลุกขึ้นเป็นพระพร งั้นกลับมาที่ชั้นเรียน ที ที ไอ ชั้นเรียน ที ที ไอ วันนี้ที่ข้าพเจ้านะคะ เชิญชวนพี่น้องให้ร่วมกันลุกขึ้นลงสมัครชั้นเรียนนี้ เพราะอะไร เพราะเราจะสามารถเป็นสาวกของพระเจ้าที่แข็งแรง แข็งแรงอย่างไร ขาข้างซ้ายของเรา เราจะสามารถเป็นพยานคุยเรื่องพระเจ้า ขยายแผ่นดินของพระเจ้าได้โดยง่าย โดยชีวิตของเรา ขาข้างที่สองของเรา เราจะแข็งแรงที่เราจะดีฟดาวลงในพระคำพระเจ้า เพื่อที่เราจะใช้ขาข้างซ้ายและข้างขวาของเราในการสร้างคนอื่นให้เป็นสาวกของพระเยซู พี่น้องขา เราอยากเกิดผล เราอยากขยายแผ่นดินของพระเจ้า เราอยากทำให้ที่นั่งที่คริสตจักรแสงสว่างเราเต็ม จนกระทั่งชั้นเหล่าเต็งของเราทำไมคะ ไม่มีที่ เริ่มที่ใครล่ะคะ เริ่มที่เรา งั้นกลับมาที่ชั้นเรียน ที ที ไอ ค่ะ วันนี้จะเปิดรับสมัคร ครั้งที่แล้วมีคนรับลงสมัครแล้วประมาณ สิบ ท่าน แต่ข้าพเจ้าและทีมศิษยาภิบาลและธรรมกิจผู้นำคริสตจักรก็คิดว่ามัคคณายกคิดว่าน้อยเกินไป เราอยากได้หลายๆท่านที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงคริสตจักรทุกวัยนะคะ ตั้งแต่วัยยุวชนจนกระทั่งถึงวัยผู้อาวุโส เราก็เปิดมีโจทย์ให้พี่น้องอย่างนี้ค่ะสองโจทย์เพื่อตอบสนองขอโปสเตอร์นะคะ ชั้นเรียนนี้พี่พี่น้องสามารถมาเรียนที่โบสถ์ได้ เป็นอาทิตย์ที่ไม่ทับซ้อนกับคณะต่างๆ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ อาทิตย์ที่ หนึ่ง สอง และสี่ ช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ทานข้าวเสร็จ ปกติเราทานข้าวเสร็จเราเมาท์มอยกว่าจะกลับจากโบสถ์ทำไมคะ บ่ายสาม ทีนี้เราทานข้าวเสร็จปั๊บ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  บ่ายโมงจบ เราลุกขึ้นมาเรียนชั้นเรียนนี้ด้วยกันที่ห้องนมัสการของเราเลย บ่ายโมงถึงบ่ายสอง ค่าใช้จ่ายมีอะไรไหม ไม่มี เอาหัวใจขึ้นมา หนึ่ง สอง สี่ ถ้าพี่น้องบอกว่าตายแล้วไม่รู้ว่าตารางเวลาเป็นอย่างไร อาจจะมาไม่ครบ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพี่น้องอาทิตย์นี้มาวันที่หนึ่งได้ อาทิตย์ที่หนึ่งได้ ถ้าพี่น้องบอกว่าอาทิตย์ที่สองขาดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมไปซ่อมเสริมให้ตัวต่อตัว เพื่อจะมีการต่อติดบทเรียนได้ และสำหรับพี่น้องบางคนตายแล้วไม่สะดวก มีให้ค่ะ ออนไลน์ ออนไลน์วันพุธ วันพุธพี่น้องทำอะไรคะ มีซีรีส์เกาหลีที่ต้องดูไหมคะ ไม่สอนนะ ซีรีส์ไม่สอนเรามาเรียนก่อน ชั่วโมงเดียว ทุ่มถึงสองทุ่มออนไลน์ผ่านซูม สมัครออนไลน์อ่าฉะนั้นท่านใดที่จะสมัครนะคะเพื่อที่จะให้ทีมศิษยาภิบาลเนี่ยรับทราบว่าท่านสมัครจะได้ไปติดตามได้เดี๋ยวลงไปข้างล่างข้างล่างจะวุ่นวายมากกว่านี้มีทานอาหารขอให้พี่น้องลงชื่อนะคะเดี๋ยวอาจารย์เมี่ยงจะเอาใบลงชื่อไปตั้งโต๊ะไว้ข้างล่างลงชื่อง่ายๆจะเป็นออนไลน์หรือว่าที่โบสถ์แต่ที่สำคัญชั้นเรียน TTI จะช่วยเปลี่ยนชีวิตพี่น้องให้เราเป็นสาวกที่กล้าสร้างสาวกแบบเป็นรูปธรรมนะคะฝากไว้นะคะพี่น้องเราจะเคลื่อนขับเคลื่อนเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันนะคะ